สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่โปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้นะคะข้างหลังเนนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็น Ford Everest นะคะ วันนี้นะคะเนทำการส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะฤกษ์งามยามดีเนาะลูกค้าก็กำลังอ่าไหว้อ่าแม่ย่านางเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลในการขับขี่เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีของขวัญนะคะ เป็นกล่องสุ่มสวัสดีปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเนทขออนุญาตพาลูกค้าชมรถก่อนแล้วกันเนาะคันนี้นะคะเป็น ฟอร์ด Everest นะคะ รุ่น titanium Plus นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันแบบสดๆ ในระหว่างที่ลูกค้าตรวจรถแล้วก็รอรับรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยเนททำการ custom นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟวงแหวนนะคะ แล้วก็แล้วก็ข้างในนะคะจะเป็นสีฟ้าเนาะ แล้วก็จะเป็นไฟสามขีด เป็นไฟ Mustang แบบนี้นะคะ อ่า ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้า อันนี้จะเป็นกระจังหน้าม้า พี่เป็นม้ามีไฟเนาะ พี่เลือกเองเนาะ สวยค่ะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ทั้งหมด สาม จุด พี่อันนี้ขออนุญาตมอบของขวัญ
เอาไว้หน้ารถด่วน โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เป็นกล่องสุ่มนะคะ จากทาง ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ สาขาปทุมธานีของเรา เดี๋ยวขออนุญาต
ขอบคุณมากเลยครับ
มองกล้องนิดนึงค่ะ อ่า เดี๋ยวหนูขออนุญาตสัมภาษณ์พี่หนุ่มแล้วกันเนาะ พี่หนุ่มอ่า
ครับ สิริพงษ์
สิริพงษ์นะคะ พี่หนุ่มมาออกรถกับเนะวันนี้ อ่า มีความประทับใจอะไรกับโชว์รูม ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ ของเราบ้างคะ
ครับประทับใจมากเลยครับในการให้บริการนะครับที่ดีเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
สะดวกรวดเร็วนะครับจัดได้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการและพึงพอ่ใจครับพอใจมากครับ
<laughs> เอ อ พึงพอใจแล้วก็เซลล์บริการเป็นไงบ้างคะ ขออนุญาตถาม
โอ้ดีดีมากเลยครับถ้าเป็นคะแนนให้สิบก็ให้สิบเลยครับ
ค่ะขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะคะเดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆเนาะ
ให้เต็มสิบเลยครับผมครับผม ครับครับครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไหว้แม่ย่านางแล้วเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตพาลูกค้าชมรถต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า Mustang นะคะ แล้วก็เป็นใส่ชุด Victor นะคะ Victor เนี่ยเราเป็นงานครอบนะคะ แบบนี้ อ่า มีคันนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย แล้วก็ใส่ยางค่ะ นี่จะเป็นยาง ยางเป็นยาง Fuel นะคะที่เห็นเนาะ คันนี้ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นสีดำ สีขาวมุกก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับโปรโมชั่นแล้วก็ชุดแต่งลูกค้าเลือกได้ แล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ในด้านล่างนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าไปชมด้านหลังบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตพาชมรอบๆคันกันเลยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ก็ใส่ไฟ Mustang แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวด้านท้ายสวยงามกว่าอีกค่ะ นี่นะคะจะเป็น อ่า ยางนะคะ จะเป็นยาง อันนี้จะเป็นยางของ Fuel นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มอ่าด้านข้างดูด้านข้างกันบ้างนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นยางออฟโรดนะคะ เป็นดอกยางออฟโรดนะคะก็ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ นี่เลย สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะสำหรับเจ้าสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะก็จะมีคิ้วล้อนะคะเป็นคิ้วคิ้วล้อแบบเรียบแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นแบบ ขนาดแบบเรียบไปกับตัวรถเลยนะคะ วันนี้ติดกันสาดให้นะคะเป็นกันสาดของ Everest นะคะ Everest ของเรานะคะช่วงล่างด้านหลังนะคะจะเป็นวัดลิงก์ห้าลิงก์นะคะพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะคะช่วยกระจายแรงเบรกนะคะพร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะมาพร้อมกับระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยนั่นเองค่ะในรุ่นนี้นะคะ สำหรับไฟท้ายค่ะจะเป็นไฟท้ายแบบ จี แอล ซี นะคะแล้วก็พร้อม คาดท้ายนะคะเป็นคาดท้ายตัวใหม่ล่าสุดนะคะแบบ Everest แบบมีไฟนะคะแบบนี้เลยเป็นจะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็ติดไฟ ไฟตัดหมอกนะคะด้านหลังนะคะเป็นไฟตัดหมอกแบบทับทิมด้วยนั่นเองค่ะ อ่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะเป็น อ่าระบบขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดเนาะ นี่ค่ะ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะคะเปิดใช้งานง่ายๆนะคะอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราอ่าคืนให้กับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็น กระจังหน้านะคะแล้วก็ไฟที่เปลี่ยนนะคะแล้วก็คาดท้ายนะคะข้างในนะคะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะข้างหลังเนี่ยปรับเป็นไฟฟ้านะคะเบาะพับไฟฟ้านะคะแบบนี้เลย อ่านี่ค่ะ อ่าแล้วก็ด้านในนะคะจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะนั่งสบายมาก นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด สี่จุดนะคะแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายเนี่ยจะใส่เป็นปลายท่อนะคะเป็นปลายท่อของวิกเตอร์เป็นปลายท่อคู่นะคะเป็นปลายท่อหลอกนะคะเป็นจะเป็นแบบงานแบบสวยงามนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะด้านในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าชมคลิปนี้อยู่นะคะวันนี้ก็จะแบบว่าถ่ายแบบรัวๆหน่อยนะคะเพราะว่ารีบส่งมอบนะคะวันนี้จะเป็นงานเร่งเลย
พี่อยาก
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด ติดตามเป็นกำลังใจให้เนด้วยนะคะ
เสร็จแล้ว อืม
ค่ะ
<laughs> คลิกมาช้า
สำหรับวันนี้นะคะเนก็ขออนุญาตจบคลิป Ford Everest คันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะขออนุญาตอธิบายวิธีการใช้รถแล้วก็ขออนุญาตส่งมอบรถส่งความสุขให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย
เบื้องต้นเบสิก